สวัสดีครับพี่น้องสุขทุกคนครับพี่น้องกำลังชมกินไปส่องหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับ เช้านี้พ่อพี่น้องออก หาของป่านะครับอ่าว่าสิเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้หรือว่าเป็นอีหยังที่เราพบเจอนะครับบ่ว่าสิได้อีหยังแน่แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือหน่อไม้นะครับมื้อนี้อ่ามื้อนี้มาหาคนก็สิค่อนข้างหลายนะครับเนาะเราอาจสิได้ย่างตามห้อยเก่าเขาเพราะว่า เรามาช่วงแบบอืมเช้าเช้าไปหาสายนะครับนี่ คนที่เขามาแบบมืดๆเขาย่าง <laughs> ย่างค่อนข้างหลายเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนกระตกนะครับทั้งบาดโอดกับฝนกระตกมาสองมือแล้วนะครับคนก็เลยเข้าป่าหาเห็ดหาของป่ากันหลายอ่าเมื่อนี้น้ำในห้วยค่อนข้างขึ้นสูงนะครับดันถึง กอไผ่ป่าหน่อไม้ป่าแล้ว อ่าแต่เขาไปเบิ่งในป่าครับว่าสิเป็นยังไงอ้วนในเบิ่งทำเลครับ อ่ามันก็สิมืดไปเบิดแล้วครับนอนโซนนี้สิโล่งๆแน่ อ่าพอยางโปร่งๆสิบ่ยางใส่หมองมืดแห้งนะครับมันหายใจบ่ค่อยออกครับมันร้อน ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งหน่อไม้เบิ่งเห็ดกันครับว่าสิได้หยังแหน่
แล้ว
<laughs> นี่น้องคิมครับน้องคิม
สวัสดีค่ะ
อ่า
มามาตามเรามา
<laughs>
เราเจอหนึ่งหนอ
น้องคิมว่าเจอนะครับวันนี้มี ก้อนนี้มีหนึ่งครับกันดังอ่อนมีอีกสองหนอ
มันจะ มันจะไม่มีใครมาทางนี้
งูหน่อยเด้
นะ ง่วย
งาน ดอกแรก สับผาดเลยครับ หนอบักเงาหนึ่ง <laughs> เดินมาเครื่องเดียว น้องคิมสายลุยอยู่แล้วครับพี่น้องครับ
มา
อ่าเราลองว่าหมุดเป็นหมุดแล้วครับ
ใครอยากลุยมานะคะ
อ่า
อืม
อันนี้นอเงาก็จริงนี่นี่ต้นนี้แต่มันแห่งบ่งามทอดตัว
ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ มื้อนี้พี่น้องรอเบิ่งครับว่าสิเป็นเข็ดบ่ครับ อยู่ทางบ้านอ่อนเพิ่น <laughs> ออกมามีหอดคนสั่งนะครับว่าเอาเอาให้ในเด้อจากสองโลเพิ่นว่า มีหอดคนสั่งครับอืมปกติการออกไปหากินถ้ามีคนสั่งเพิ่นว่ามันมันสิบ่หมาน
เอาหยิบไม่ถึงเลย เห็นไหม
<laughs> มันเป็นเข็ดบ่ก็บ่ค่อยดีตัวใด
อ่ะ คัดคัดไซส์เราจะคัดไซส์แล้วนะ
ขุดดินได้ไหมขุดดิน เฮ้ยเหลืองงามโพดข้างล่างอะ
<laughs> อย่าไว้ใจคิม โอแข็งแล้ว
พอเวลาเอิญครับด้านหลัง น่าสิเจอที่เด็ดถือว่านอใหญ่บ่คือจังได อันนี้เอาไหม
ไหน
นี่นี่นี่ ไม่ต้องเอาก็ได้
ไหน
มองข้างหลัง
เออน่าจะมีใหญ่ๆทางอื่นมาเราคัดไซส์กันนะ
ป๊าดไอ้น้องคิมสองสามเลยคิมต้นมันด้วย
เออต้นนี้หยดละ
โอ้ยพี่น้อง <laughs> ลายแห้ง <laughs> พอเวลาเกิดพอเวลาครับพี่น้องครับ อ่า เป็นเข็ดบดีว่าใส่บ่ได้ผลแล้วครับขันยางมาเจอสิ
โอ้ คนสับก็บดี
ตอนนี้พอเวลาเจอที่เด็ดนะครับอนบอกอีกทีนึงก็ ห้องเอิญมาบงว่าเจออีหยัง ในรอบก่อนพอเวลาเอิญนั่นสิแหละปรากฏว่ายางไปเพิ่นพอเห็ดปวก <laughs> เออฝ่าวฝ่าวไปเอาครับ แต่ในหนูคิมเจอสามสี่นอเลยครับอยู่นี่ แล้วสิฝ่าวเล็งเอาฝ่าวไปเบิ่งครับเอาเพิ่นเอิญอีหยัง โอ้ครับพี่น้องครับมีคนมาแล้วเด้อ อยู่ข้างซ้ายอ้นครับ นี่ มีคนมากำลังเข้ามา <laughs> การหากินนี่เพิ่นสิบ่ค่อยมักย่างเข้าใกล้กันนะ เอ้าเราคิมขึ้นโดนแต่ มาโอนพาไปเอาตัวนี้ก่อน โอ้งามงามแห้งครับพี่น้องครับ ป๊าด งามแห้งครับ
นี่ เอายอดมันนะ
เนาะทองตัวนี้ น่าสิอ่อนนั่นน่าสิลึกเลยล่ะ
พร้อม
แทงลงในดินเลยนะ นั่นนั่นหนูไปนอนอเลิกซับ บ่แม่นตีนเตาฮะ เห็นแต่ยอดน้อยๆโผล่ขึ้นเหอะ
มารอชมกันนะคะ อึ๊บ โอ
นั่น้ เออ
อันนี้สวยงามอ่อน
อ่ะ
ทองด้วย
สีทอง อืมนี่พอวิรัตครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ให้เอิ่นว่าที่เด็ดอีหยัง
เอิ้นมาเบิ่งหน่อไม้ไง
โอ้เอิ่นว่าแต่เอิ่นว่าเบิ่งเห็ดปวกขึ้นหยังไปซั่นติ
บ่ อยู่ในกออยู่ในกอไฟหน่อย
เอออ๋อ
เบิ่งที
ตั้งตะงาเลย อืม หมูอุ่นแห้งหลายแห้งว่าหั่น
นั่นน่ะ
เออบ่ขอดคนบ่เขาเลย
ก้อนหน่อยๆแต่ว่ามีหน่ออยู่
แต่มีคนมาเหรอมีคนคนกำลังย่างมาอยู่เหรอ โอ้นี่หน่อยใหญ่แห้งเหรอ
หน่องาม ใน
<laughs> คอขาเลย
นั่นมีอยู่สองก้อข้างคน
เออ ตรงนี้ขิมกันก็เดียวเลย
เออ นั่นเขาบ่เขานี่ตั้งนั้นก็หลาย คนบ่เขา
คนวันนี้หาเห็ดนะ นี่ไข่ เยอะเยอะ
ดอกงามเลยนี่
เพิ่งหยังน้อ
เออ งามเนี่ย
งามๆอยู่ตัว แต่ว่าเพิ่งยังบ่ฮู้ชื่อ
นี่พอแหนง มีแต่แหนงเลย แต่ต้นนี้ใหญ่แห้งนี่
อือ
นี่ทอทอแขนเลยดิ
เอาเห็ดไปก่อนเห็ดสิมุน
ให้น้องคิมกับแหนงเครื่องกับ
เป็นแหนง แหนงขึ้นมาเขา จับเอาครึ่งหนึ่งดีกว่ามันสิ
เหนือต้นนี้ก่อนป่ะ ต้นใหญ่เลยนี่ นี่นี่ ลองมึงมึง
เหนียวแสบ
นั่นแหละ <laughs> ขาวๆแมนง่าสร้างครับแมนแมนเลยนะ
มาแบบไหน
อยู่ บนเขาเลย อันนี้เขาเอาบ่ได้ว่าเขาก็บ่หักไป นั่นอ่อนซ้ำ นี่ มันมีเพีย
เห็นบอกใครมา
เดี๋ยวลงมาให้มันตามเก่าครับพี่น้องครับ ด้านบนเหมือนคนสิยางครับเดี๋ยวลงมาในส้นหน้าผานี่ สิมีคนยางมาบ่ อะไรคิม
ดูเห็ดเนี่ยเห็ดอะไรไม่รู้
พอมึงเห็นมึงเห็นยัง ไอ้อู้ลายดอกตัวนั้น
เนี่ยเห็ดอะไร
เห็นยัง คิมเอามาเอาได้ไหม
ฮะ
ปีนขึ้นได้ไหม
เห็ดม่วงม่วง เห็ดสีม่วงม่วง
เห็นยังครับพี่น้องครับนะ
ชิดเขา
มัน มีเพียโอบบ่คือยังไง
ไป อุ้ยเหมือนผึ้งเลย
ไม่
แต่มันเป็นน้ำค้าง ดูดิ
ไหน อ๋อเห็ดเผิงอีสัมพอ เออหลายดอกเลย
ผึ้ง
มาเดี๋ยวเอามาเลยเอามาหมด
ฮะแล้วผึ้งมันเป็นแบบนี้เหรอ
เออ เห็ดเผิงมันมันมีอย่างไปโอบไว้หรอกครับ นั่น
น้ำค้างเหรอ
ของดีของดี
อืม
อืม ไอ้เห็ดเผิงดอกดำดิ
นี่อยู่ในนี่เอาลงไว้ทั้งไตไต ใส่ลงในนี่ดีๆ
สัตโม
แมนบ่
มันจะไฟบ่
นั่นตี
สัตโม มันเกิดตะโมตะโมหมดเลย
แมนนะแมนบ่มันบ่แมนบ่
ไม่รู้
ดมมันก็
ดมดู
เขาไฟมันหอมอยู่
นะ
มัน เงียบเงียบนะ กลิ่นมันเงียบเงียบนะ
บ่แมน
น่าจะ น่าจะไม่ถึงนั่น
ไม่หักเลยฝั่งนั้นอีกฝั่งนึงนะ แนมอย่างไง มาตัวนี้อีกอันหนึ่งสวย
อุตส่าห์จะดูเห็ดครับ น่าจะน้องมืดมืด
น่ะเห็นไหมตั้งอยู่ตรงหน้าเลย ข้างนอกเลย อืม
ไหน
นู่น เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ อ่า มีมีไหมข้างในมองไม่เห็น
ไม่มีหรอก
อืม
ไม่
อ่ะ สวยๆครับ
มุดลง นี่ก็อ่อนมันก็มีที่แข็ง
ไงแห้งครับ ระวังน้ำก็พอ นั่นปู
มันเจออ่อนๆแล้ว
เออ มันหักเพียงไหนอ่อนเพียงหัน เออไง
โอ้ โลหนึ่ง
นี่นี่นี่
ไหน หน่อไม้กู โอ้
ไปเร็ว
ขึ้นมามือ
โอ้ยมัน <laughs> ได้ป่ะครับ
คนได้พวกแกล้งที่แบบลาผู้ได้
<laughs>
ผู้หาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้
ไงหาหน่อไม้บ่ได้หาเห็ด
โอ้
เออ
นางเผาเลยตอนนี้
เออ
<laughs>
ใส่อะไรอหยังอ่ะ
หน่อไม้
ในน้องใหม่กันนะ
อืม
ได้เห็ดน้อยๆ
มารถคันที่ไปวังหันยังบ่ได้
ครับ
รถที่แล่นไปวังหัน
บาทกับเพิ่นมาถ่ายเอาวิดีโอปั้นเล็บบาท
<laughs>
สิมาถ่ายเอา
บัดนี้ดำสติล่ะ
อ๋อ ได้งาม
พี่เฮ็ดเพิ่นนั่นกับ
เหลือเอาแต่หยอดเลยป่ะครับ
พี่เฮ็ดเพิ่นนั่นกับตาพี่
หมอ เป็นเห็ดหยังครับออกช่วง
เฮ็ดละโงกก็มีแค่ละเถามีโต
นี่ดิ
นี่มา
อ๋อ
เอาไม่ขีดมึงไปพร้อมเนี่ยเดี๋ยวกูหลง
ถ่ายเฮ็ด
ได้มาอย่างเลยจน
เออเนี่ย
นอนหน่อยๆแน่เอาหมด
อืม
กลับไปฮอดบ้านส่งร้านเลยบ่
อืม
จงกับปากร้องเลยอ่ะ
เออโอ้เห็ดเพิ่น
เอาไว้จะกินเจ้าของ
มันไม่มีซื้อบอกคือซื้อคือซื้อเด้อ
เฮ็ดตัวละ
<laughs>
เฮ็ดกินอยู่
หาพอได้กินอยู่นี่
อืมเห็ดงามโพด
มาเก็บเห็ดยังบ่ได้มาหาหน่อไม้อยู่นี่
เฮ็ดหยังกันนะ
มันเห็นมาหา
เห็ดเขาไข่เห็ด
เขาไข่เห็ดเพิง
เออเห็ดอีตันเห็ดเพิง
ยาวสุ
รถใหญ่ อืม พอมีอยู่
เดี๋ยวมันแบ่งให้ยาย
อ๋อ
ยายว่าเห็นโห
นี่ เห็ดเพิงอะไร
ได้อันนี้เออนาน
อ๋อ
อัน
กลมๆนี่ผมเห็นหลายอยู่ผมบ่กล้าเก็บ
เห็นบนไหนล่ะ
ไปเห็น
บนไหนล่ะ
มันคือกันกับเห็ดอันดอกขาวๆอันอันเห็ดบ้านๆนะครับ
ก็แค่ ก็แค่เบิ่งค่ะมันก้มจังซี่ก็แค่เบิ่งนี่แค่
เบิ่งจังได๋
แต่มันสีแดง
เออมันก็เป็นสี
อ๋อแกเบิ่ง
เออ
แต่มันจะไม่เห็นละโงขาวจังซี่
ผมเห็นแต่มันบ้านๆต่างๆเออ
เออนี่หุ่นละโงขาวมันสีหลังเหลี่ยมๆจังซี่เออแค่เบิ่งโล
อืม อืมถึงขาวๆก็บ่กล้าแกะบ่กล้าเก็บเลย
ขาแบบนั้นสิบ่เรียบนะขาแบบบ่เรียบยาว
ย่านมันเป็นเห็ดละงาดที่
บ่คันแบบนั้นบ่เรียบไหน
หลายเด้ผมเห็นหลายอยู่เลย
นี่นี่นี่แบบมันเรียบ
เออได้
บ่เออหลายทางเลย
เฮ็ดก็เท่า
อืม
หลายทางไปเลย
ๆทุกผู้เก็บเอาโหลดเฮ็ดก็ได้
ยายหาบ่เป็นมันก็แบกให้
เออบ่ได้อยู่ข้างในข้างนอกเลย
เออ
สายทาง ถามมันว่าได้อยู่
นอหน่อยแหนงหน่อยนี่มีหลายเว้ย
หลายอยู่คุณก็หลาย
เอาเลยเนาะ
ตะกร้าหน่อย
ออกมาก่อนมีเยอะอยู่
โอ้อันนี้ อันนี้ลงดินแล้วเนี่ย
เอาก็เลยเลย
สูงๆเลยไหม
อ๋อ
ข้างบนเอาได้ไหมน้ำไหม ขึ้นจากน้ำมาหน่อยหนึ่งเริ่มมีแล้วครับ นี่เริ่มเห็นแล้ว
ข้างบน
มันอยู่ในน้ำบ่ค่อยเห็นเลยครับ
สุ่มแห้งบ่เป็น
ส่วนมากก็เป็นตีนเต่ามัน
กำลังออก
เออตรงนั้นก็ติด
อืม
ตีนแล้วนะ
ออกอยู่นอกข้างบน
อืม นี่ตีสูงแน่นี่ เกาะได้บ่
อ๋อนั่นนี่ก็
นี่นี่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมเกาะอยู่หน่อยนึงอยู่ นี่นี่เหลี่ยมนี่เกาะได้อยู่
อืมขึ้นสูงเนาะตัวนี้นะ
เออพอดี อืม
หมดลงเลยบ่
โอ้ นี่ สอง
ได้สองยอดบักไง
ไหน สับแล้วข้างล่างได้ไหม ฟาดอยู่กลางเกาะ
ไปตรงไหนล่ะ
นี่นี่
ใหญ่อยู่ พออร่อย โอ้
อืม
โอ้ย สวยใหญ่ๆอยู่
อ๋อ ข้างบนมองอีกบ่
ตัวนี้สงสัยสิเกิดมันจะทาง
โอ้ตีนเต่านี่แหละ นะแม่นอน โอ้นอน
หนอ พูดนอนหนึ่งอยู่ข้าง
มาแต่ตีนเต่าเมื่อกี้
บ่แล้ว หามฟังเลย
ส่วนนี้คนหาเบิดครับก็ไผ่หลายหลายก็ก็ไผ่ป่า แต่มีแต่คนหาไปแล้วนะครับ
เอากับกลับไปแล้ว
ส่วนนี้คนอาจจะบุกหนักแม่ง มาเบิ่งอีกครับนี่
ตัวนี้ก็เกิดอยู่เลิกคือกัน มาทั้ง
ก็เอา
ส่งได้
ครับอันอันมันหมดนำ มีมีหมอดมีเพียจอจ้ะ ขนาดนั้นจ้ะ
เกิดมาแต่ข้างบนเว้ย ได้สองเนาะ
อืมงามพอคุ้มค่าเยอะนอนอันก่อนนี่ นอนใหญ่ดิ
อยู่ทางในใน สองดีๆก็สิเห็นอยู่มืดโพด
โอ้ โอ้
ดันไปข้างหน้าเอ้า นี่ ถ้ามีน้องคำนอนหนึ่งนี่แดงนี่ครับนี่ ไอ้งามเลย เหมือนอ่อนเห็นมาเป็นสามเลย คิมมาเห็นนอเดียว ไม่ได้สองนั้นไม่ได้สองคนนี้ สองเข้าคนนี้
จะหักได้
สับเข้าไป อืมหาเออ ไอ้ คิมนี่คนนู้นนี่นี่เราเห็นแวบๆ
สอง ไหนเธอเก็บ
เลือดมันจะหน่อยปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนคนยังไม่มาอยู่นะ
นี่นี่นี่ นี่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  แดงแดงแดง
หักมือได้ไหม
ได้ดัน มันก็ต้องมีจุดที่ได้หลอดสายตาจนได้ครับ โอ้อยู่นี่มีแต่นอนล้วนๆเลย ไปน้องขี้มาพอลายอยู่ครับมา
ไหนตะกะ
เอาถือไป
นี่แหละ
ข้อดีของโซนนี้ก็คือยางไง อันเดียวเลยครับยางไงเพราะมันมันมันโป่ง นี่ครับ ผู้ใดกับเขามามันโป่ง
ยอดยอดอันนี้ไหนน่ะ
ฮะ เอาอันนี้ดินก่อนสามสองตัว
นี่หนึ่งสอง โอ้มันเล็ก
สับแฮะลึก
เก็บทุกอัน มา
อืมเอาเลย มื้อนี้นอน้อยอาจสิเออต้องเก็บละ เออแนมไปมันเป็นนอเลยครับนะแนมไปเห็นเลยนะ
นี่เอาไว้
เออเหมือนคนสิบ่ได้เข้ามาก้อนนี้หรือเปล่า
นี่ มันหักไม่ได้ มันจะสับ
เขียวอ่อนบนงอได้ สองตัว
อืม เออ หักไป หักที่ไหน
ระวังระวัง น้ำไหลครับนะครับแล้วก็มีแต่น้ำแข็งๆอ่า มาเก็บดอกไม้ต้องได้แพ้กันตลอดครับ โอ้มาวันนี้คุ้มค่าเลยครับเนี่ย
อันหนึ่งสอง
ตรงนั้น
เสียงก็ไม่คมนะ ชับ
สับได้แต่เอาบ่ได้ เอาสับได้แต่เอาบ่ได้เอา <laughs> ให้กลางกอเลย
เอ้ย
อ๋อได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ใหญ่ๆโอ้ มา
ตัวนี้อยู่ใน หลักมุดเลยครับกลางป่า นะอยู่ข้างหลักมุด นะเป็นหนอเป็นงามๆเลย
ดูสวยๆ อืม อืม
มีไหม
ยังไม่ได้ดูเลยนะ ยอดยอดเนี่ย
ก้อนก้อนนี่คุ้มเลยนี่ก้อนนี้หลายอยู่
แหนงหลายๆตัว
นอทั้งแต่อีกสอง สามนะตัวนี้ เอาไปทั้งในอีกนอหนึ่ง
แสดงว่าคนบ่ค่อยเข้า คือว่า เขาสิเข้าเบิ่งได้เบิดสุกอมันก็
อืม สุดท้ายก็เจอแรงนะครับ ยางต่างด้นนะครับกำลังเจอแรง
คันพ่อก็ที่เขาบ่ทันเอ๊ะปัดสองหน่อ
ฮะ
สองหน่อ
โอ้
มันอยู่ไหนกัน หน่ออยู่ลึก
เอาตัวนี้ สองเหมือนกันนะ
หักเลยเนี่ย
อ่ะ อ่าทางน้องคิมก็มีกันนะครับ คิมสับลึกๆได้ไหม นี่คันใดคำขึ้นในโคราชในของนี่
สงสัย
มันต้องขุดลงไปในดินอีกจักหน่อยหนึงครับมันจังสิได้ขึ้นมาหลายดิ ปกติมาไม่แต่พากันหักเอาหยอดๆมันมันก็เลยบ่ได้หลาย ดึงออกมันได้บ่
ลูกครั้ง
น้ำแรง
เราหักถึงแล้ว
น้ำเก็บ
ต้องเขาให้ถือทาง เขาบ่ถึงทางซ้ำยาก
น้ำเข้ามา
ส่องไว้ก็ได้ส่องไว้
กอไผ่เยอะ เราหักครึ่งก่อน
ไหนโอ้มาเบิดแล้วบ่คัน
อืมค่ะ
มันมุดอยู่นั่นแหละ คิมเอาตัวนี้ก็ได้คิมเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เราเอาไอ้ไม่ได้ครบ
นี่ นี่ หักเอาก็ได้มันเล็กๆเอง เบิ่งครับพี่น้องครับเขตนี้ได้หลายเลยครับเด้ออ่ะ เต็มตาหน่อยหนองคิมเลยครับ เขตนี้ เดี๋ยวสิย่างหาแค่บริเวณนี้ก็ได้หลายอยู่นี่นะมึง ตอนนี้เป็นห้วยครับห้วยแม่น้ำมูลเดี๋ยวสิลงไปริมริมน้ำมึงถ้าบ่มีคนหา นอที่เพิ่นอยู่ริมห้วยเพิ่นสินอแบบอวบๆนะครับงามเลย นี่ขาวๆเอียงอะ ขาวๆเอียง
แม่ง
โอ้นั่น ขาวอ่ะ
นอนต้องสิซับบ่หั่น
นี่
ฉันยิ่งจับ
เอาตัวนี้ ตัวนี้ตีนเตา
เตาเอาซ้ำนี่
อ่า น่ะ
ซ้ำ
ซับพิษอีกเหรอ เล่งอีกโมงนึงไว้ซับหยอดอีกแล้วน้องคิมเบอ น่ะเด็กเด็กมาคืนกลางตลอดเลยเดี๋ยวจะมองออนมันมาเลย <laughs> เออ คัดเอาแต่มองออนไว้ตัวนี้ อันนี้ดึงมือน่าจะหักได้เนี่ยแนบๆระวังน้ำแทงตา
เลียดไปหมดเลย
ดันไปข้างหน้าก็ได้แล้วว่าดึงมาก็ได้ อุ้ยหักกลางแทนเลย เอาผมบ่หักวะนี่ ดึงมาได้ไหม
มันนี่
ดึงดึงมาเลยดึงมา
นี่
เห็นไหมต้นมองดูเห็นไหมแหลมๆอีกฝั่งเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
แหลมแหลม
เห็นไหมแต่มันอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยเออเห็น
ตอนนี้เต็มสองตาแล้วเลย ตาพอเวลาเต็มไปก่อนเหรอ
อยากดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> ก็เป็นไปได้
มันเหมือนเต็มสนิทกับมันหล่นเฮีย
โอ้โหหล่น
หล่นออกแล้ว
ไปถือเอา
ไปเดี๋ยวถือ มันหล่นออกแล้ว มันเอาไปที่ก่อน
ยางกลับขึ้นไปหารถ
นี่เอาไหม สวยดิ
อืมครับพี่น้องครับออกมาด้านนอกแล้วนะครับ หายใจสะดวกขึ้นเลยนะครับ ข้างในห่อนเอาแห้งนะครับมื้อนี้ฟ้ามืดครึ้มฝนสิตกในป่าสิค่อนข้างห่อนแน่ มาเดี๋ยวเบิ่งผลงานให้เบิ่ง
อันนี้รอบสอง
<laughs> มื้อนี้ล้น อันตะกร้าแตกเลยนะครับนี่
มีแต่หนองามๆสวยๆ
ให้เบิ่งครับนี่อ่า สองสองกระตา
เนี่ย
แล้วก็ในรถอีกครับนี่
อันนี้หามาไกลรถไว้เอามาเทก่อน
อ่า มันหลาย ก็แสดงว่ามื้อนี้หมันยางแห้งเลยนะครับอ่าเป็นมือที่แบบถึงล้นกระตาเลยนะครับโดยที่เฮาหาแค่พอจากชั่วโมงเองครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงอ่าโดยประมาณนะครับถือว่าบ่โดนเลย มื้อนี้ <laughs> เพิ่นเขามาเขาหาแต่เห็ดกัน
กินอยู่หลายมืออยู่
<laughs> เออชาวบ้านเขาหาแต่เห็ดกันเขาว่ามันฝนตกเขาก็ลุยหาเห็ดกันเลยเพราะว่าเขาก็ต้องเลือกนะครับถ้าหา หน่อไม้ปุ๊บกระตามันก็สิเต็มมันก็สิใส่เห็ดบ่ได้เห็ดก็สิแตกเขาก็ต้องเลือกฉะนั้นเขาก็พากันเลือกหาเห็ดกันหน่อไม้มันก็พอพอได้หาอยู่อืมก็ถือว่าเป็นโชคดีเลยนะครับที่ตัดสินใจมามื้อนี้ อ่า โอเคครับพี่น้องครับถ้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาพี่น้องแต่ที่ถึงของผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ